เรียนถามในเรื่องของชนิดของโรคเท้าแบนว่าเขาแบ่งเป็นกี่ชนิดแล้วก็มีลักษณะอาการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วโรคเท้าแบนเนี่ยเราจะแบ่งง่ายๆนะครับ เป็นอยู่ในสองจำพวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจำพวกแรกเนี่ยเกิดจากการที่มีการพัฒนาของเท้าเองนะครับ
อืม
ซึ่งพัฒนาแล้วไม่มีเรื่องของตัว
ค่ะ
เท้าไม่มีเรื่องของตัวอุ้งเท้านะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เราจะพบได้ในเด็กหรือวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็ในกลุ่มนี้จริงๆแล้วอาการบางทีจะไม่ปรากฏชัดครับ จะมีอาการแค่เรื่องของตัวเมื่อยน่องเดินแล้วปวดนะครับนะแต่จะไม่มีอาการปวดขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ
อืม ค่ะ
ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่บางทีบางคนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสรีระร่างกายตัวเองได้ ใส่รองเท้าได้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ในกลุ่มนี้บางทีเราจะถือว่ามันไม่เป็นโรคเป็นแค่ภาวะเท้าแบน
อ๋อ
นะครับกลุ่มต่อมาเนี่ยคือกลุ่มผู้ใหญ่ครับ กลุ่มนี้เดิมทีเนี่ยเท้าไม่ได้แบนตั้งแต่เด็กครับ
ค่ะ
แต่มาแบนเมื่อตอนอายุมากขึ้นแล้วนะฮะ
อืม
เป็นเพราะว่าตัวเอ็นที่คอยพยุงตัวอุ้งเท้าเนี่ย มีอาการอักเสบเรื้อรังจนสุดท้ายเนี่ยเอ็นเนี่ยสูญเสียการทำงานไปไม่สามารถพยุงอุ้งเท้าไว้ได้นะครับ
อ
ทำให้คนืที่มีเท้าที่มีอุ้งเดิมแต่ก่อนเนี่ยกลับมาเป็นเท้าแบน
ม
ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าปัจจุบันเนี่ย เราพบได้มากขึ้นเพราะเราสังเกตกันได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ในกลุ่มนี้จะมาด้วยอาการปวดบวมบริเวณเอ็นที่คอยพยุงอุ้งเท้าก่อนนะฮะ
อืม
จากนั้นก็จะมีการผิดรูปของเท้าตามมา ซึ่งในกลุ่มนี้ถ้าเราสามารถตรวจพบตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเราสามารถพยุงอาการได้ครับ ไม่ให้กลายเป็นอาการที่หนักมากนะครับ